เปิดแถลงการณ์สาเหตุเฮลิคอปเตอร์เจ้าสัววิชัยตกที่สนามเลสเตอร์ King Power ออกแถลงการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เกิดจากความผิดของเลโอนาร์โด บริษัทผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ ข้อมูลจากรายงานอุบัติเหตุทางอากาศ สำนักงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศของประเทศอังกฤษ ตีพิมพ์รายงานอุบัติเหตุทางอากาศ เกี่ยวกับอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่สนามฟุตบอลของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งได้ฆ่าชีวิตผู้โดยสาร ห้า ราย ได้แก่ เจ้าของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ นายวิชัยศรีวัฒนประภา กัปตันเอริกซอฟเฟอร์ กัปตันอิซาเบลาโลซาเลโควิช นายกวีพรพันแพร และนางสาวนุสราสุขหน้าไม้ รายงานอุบัติเหตุทางอากาศ ซึ่งมีความยาวและรายละเอียด สองร้อยเก้า หน้า ได้แสดงถึงความกังวลอย่างมาก เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ และความเคลือบแคลงในการผลิตเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของ Leonardo เอส พี เอ บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์สัญชาติอิตาลี รายงานอุบัติเหตุทางอากาศได้สรุปสาเหตุของโศกนาฏกรรมเฮลิคอปเตอร์ตกในครั้งนี้ว่า มีสาเหตุมาจากความล้มเหลวของระบบควบคุมใบพัดหางที่หลุดออกจากกัน ทำให้เฮลิคอปเตอร์หมุนคว้างจนเสียการควบคุมและตกลงมาสู่พื้นดินในที่สุด ทั้งนี้เป็นที่ชัดเจนว่านักบินไม่มีส่วนในอุบัติเหตุครั้งนี้ และเป็นเหตุที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของนักบิน สำนักงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศของประเทศอังกฤษ ตรวจพบสาเหตุของอุบัติเหตุว่าเกิดจากตลับลูกปืนที่ใบพัดหางแตก อันเนื่องมาจากการแตกร้าว การเสียดสี การเสื่อมสภาพของจาระบีก่อนกำหนด และความร้อนที่สูงเกินไปในตลับลูกปืน ทำให้ตลับลูกปืนแตก รายงานยังระบุอีกว่าเรโอนาร์โดมีความบกพร่องในการออกแบบและผลิตเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ จนทำให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ กล่าวคือ ไม่ส่งผลการทดสอบการบินที่สำคัญให้แก่บริษัทผู้ผลิตตลับลูกปืน เพื่อให้ยืนยันว่าตลับลูกปืนที่เลือกใช้เหมาะสมกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ ทั้งนี้หากเรโอนาร์โดได้ส่งข้อมูลการทดสอบดังกล่าวให้แก่บริษัทผู้ผลิตตลับลูกปืน ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะไม่เลือกใช้ตลับลูกปืนดังกล่าวกับเครื่องรุ่นนี้ ไม่มีข้อกำหนดของผู้ผลิตให้ตรวจสอบสภาพและความสมบูรณ์ของตลับลูกปืนเป็นประจำตามกำหนดเวลาและชั่วโมงบิน ทั้งๆที่ทราบว่าตลับลูกปืนเป็นชิ้นส่วนที่มีความสำคัญต่อการทำการบินของเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ไม่มีแผนหรือมาตรการรองรับในกรณีที่เกิดความเสียหายต่อตลับลูกปืน เพื่อลดทอนหรือบรรเทาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผู้โดยสาร ทั้งๆที่เลโอนาร์โดเองระบุว่าตลับลูกปืนเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญมาก และหากตลับลูกปืนเสียหาย อาจทำให้ผู้โดยสารเสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้ นายวิชัยศรีวัฒนประภา เจ้าของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ ได้ซื้อเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้มา เพราะเชื่อว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีความปลอดภัยและล้ำสมัยที่สุดในเวลานั้น รายงานอุบัติเหตุทางอากาศยังได้ชี้อีกว่า เลโอนาร์โดไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยที่สำคัญหลายประการ ทำให้ต้องตั้งคำถามอย่างจริงจังเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัยของเครื่องบินที่ผลิตโดยบริษัทแห่งนี้ อุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกและรายงานอุบัติเหตุทางอากาศที่ตีพิมพ์ออกมานี้ได้สร้างความเศร้าโศกอย่างยิ่งแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกราย ซึ่งทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้ขอบคุณสำนักงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศของประเทศอังกฤษที่ได้ทำการสอบสวนและจัดทำรายงานสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้โดยละเอียด นายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา บุตรชายของวิชัยศรีวัฒนประภากล่าวว่า ผมรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นเวลาเกือบห้าปีแล้วที่ผมสูญเสียคุณพ่อไป รายงานฉบับนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนถึงความกังวลเกี่ยวกับเลโอนาร์โด คุณพ่อของผมเชื่อว่าได้ซื้อเฮลิคอปเตอร์ที่ปลอดภัยมาจากหนึ่งในผู้ผลิตที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก หากคุณพ่อของผมได้รับทราบสิ่งที่ระบุไว้ในรายงานฉบับนี้ก่อน ท่านคงไม่เอาชีวิตของท่านไปเสี่ยงกับเครื่องบินแบบนี้แน่นอน ความเศร้าโศกที่ผมและครอบครัวได้รับ เป็นสิ่งที่เกินกว่าจะบรรยายได้จนถึงทุกวันนี้ ครอบครัวของผมยังคงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความโศกเศร้า นับตั้งแต่วันที่คุณพ่อจากไป คุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมและสมาชิกในครอบครัวทุกคนมาตลอด พวกเราคิดถึงท่านมาก ครอบครัวของนายวิชัยศรีวัฒนประภา กัปตันเอริกซอฟเฟอร์ และอิซาเบล่าเลโควิช ได้ว่าจ้างสำนักงานกฎหมายชั้นนำที่ประเทศอังกฤษอย่างสจวตในการดำเนินการทางกฎหมายต่อบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ โดยครอบครัวของกัปตันเอริกซอฟเฟอร์ และอิซาเบล่าเลโควิช ได้ยื่นฟ้องคดีที่ศาลในประเทศอิตาลีแล้ว กัปตันเอริกซอฟเฟอร์ และอิซาเบล่าเลโควิช เป็นคู่รักกัน และในฐานะนักบิน ทั้งคู่ได้รับการยอมรับและความเคารพในระดับโลก ในฐานะนักบินที่มีประสบการณ์สูง และยังเป็นครูฝึกนักบินอีกด้วย นายปีเตอร์นีแนน ทนายความแห่งสำนักงานกฎหมายสจวตให้ความเห็นว่ารายงานฉบับนี้คือการเล่าเรื่องที่น่าตกใจมากสำหรับโอกาสที่ได้พลาดไปแล้ว รายงานได้ยืนยันว่าบริษัทผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์อย่างเรโอนาร์โดไม่มีแผนการทำงานในการออกแบบเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกต้อง ไม่มีการส่งข้อมูลที่ถูกต้องให้แก่โรงงานผลิตตลับลูกปืน ไม่มีการติดต่อให้โรงงานผู้ผลิตตลับลูกปืนทดสอบความถูกต้องของการติดตั้งตลับลูกปืน ไม่มีแม้กระทั่งซอฟต์แวร์เพื่อทดสอบแรงตกกระแทกที่ตลับลูกปืนจะสามารถรองรับได้ ไม่มีการออกข้อกำหนดของผู้ผลิตในการตรวจสอบตลับลูกปืนอย่างเป็นประจำ และเปลี่ยนตลับลูกปืนก่อนการเสื่อมสภาพ ซึ่งจะมีความเสี่ยงต่อการที่ตลับลูกปืนแตก และไม่มีข้อกำหนดของผู้ผลิตในการถอดตลับลูกปืนออกมาตรวจสอบว่าการออกแบบของบริษัทนั้นถูกต้องหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทั้งๆที่เลโอนาร์โดเองรู้อยู่แล้วว่าตลับลูกปืนเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญ และหากตลับลูกปืนทำงานล้มเหลว เฮลิคอปเตอร์อาจเกิดอุบัติเหตุได้ และจะส่งผลให้ผู้โดยสารเสียชีวิต เรโอนาร์โดไม่มีมาตรการบรรเทาความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุที่เพียงพอสำหรับใบพัดหาง เพื่อป้องกันการสูญเสียการควบคุมของเฮลิคอปเตอร์ จากการไม่ทำงานของตลับลูกปืน ทั้งๆที่มีการเตือนที่สำคัญก่อนหน้านี้แล้วก็ตาม มาตรการเหล่านี้รวมถึงการเปลี่ยนเกลียวที่ยึดใบพัดหาง ซึ่งเป็นสิ่งที่เรโอนาร์โดใช้ในกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นก่อนอย่าง เอ ดับเบิลยู หนึ่งสามเก้า นี่คืออุบัติเหตุที่รอเวลาให้เกิดขึ้นแท้ๆ นางดีโบราซัสตัน มารดาของกัปตันเอริกซัฟเฟอร์ ให้ความเห็นว่า นี่คือฝันร้ายสำหรับคนที่เป็นแม่ทุกคนอย่างแน่นอน และเวลาก็ไม่เยียวยาอะไร เอริกและอิซาเบลล่าเป็นคู่รักที่ตัวติดกันตลอด ทุ่มเทเวลาให้กันและการรวมถึงเรื่องการบินด้วย พอไม่มีพวกเขา ชีวิตพวกเราก็ขาดสิ่งสำคัญไป ฉันคิดถึงพวกเขาตลอดเวลา และมากเกินกว่าจะอธิบายได้ นางเคท เลโควิช น้องสาวของกัปตันอิซาเบลล่า เลโควิช ให้ความเห็นว่า พี่สาวของฉันกับเอริกเป็นดั่งแสงสว่างในชีวิตฉัน เราออกเดินทางร่วมกัน แต่พวกเขามีแผนการและความฝันที่อยากทำให้สำเร็จมากกว่าฉัน มีเพื่อนจากอุตสาหกรรมการบินติดต่อมาหาฉันมากมาย แสดงให้เห็นว่าผู้คนนับถือพวกเขามากเพียงใด เรารับรู้ว่าพวกเขาได้รับความรักมากมายจากข้อความต่างๆ เมื่อเร็วๆนี้ พวกเขาเพิ่งซื้อบ้านหลังใหม่ และเพิ่งเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน และใช้เวลามากขึ้นในการดูแลสวัสดิภาพสัตว์และโครงการอื่นๆ ที่มีคุณค่าต่อพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ที่จะได้พบกับหลานชายของพวกเขา ลูกชายของฉัน ทีโอเอริก ที่เกิดหลังจากงานศพของทั้งคู่เพียงหนึ่งวันเท่านั้น ฉันได้ตั้งชื่อของลูกตามชื่อของเอริก ลุงที่ไม่มีโอกาสได้เจอกัน ไม่มีสิ่งใดจะเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปได้ สิ่งเดียวที่พอจะเยียวยาได้คือ การที่รู้ว่าเขาทั้งสองได้อยู่ด้วยกันแล้วชั่วนิรันดร์ รักและคิดถึงตลอดไป